เงินในกระปุกของลูกกำหนดอนาคตของพ่อแม่ครูเก๋ MoneyMom นะคะ คุณพ่อคุณแม่เคยคิดไหมคะว่าในอนาคตอีก 20-30 ปีเนี่ยลูกของเราจะเติบโตเป็นยังไงนะ มีบ้านของตัวเองไหมมีอาชีพการงานที่มั่นคงไหมเขาจะดูแลตัวเองและครอบครัวเขาได้หรือเปล่าค่ะ ซึ่งมาดูค่ะผลงานวิจัยของเขาบอกว่าเด็กไทยกว่า 70% นะคะไม่มีเงินออม ซึ่งจริงๆ แล้วมันมีจากหลายปัจจัยหลายสาเหตุ แต่หนึ่งในปัจจัยนั้นก็คือการที่เราไม่เคยสอนลูกให้รู้จักออมเงินตั้งแต่เด็ก ซึ่งการสอนลูกให้รู้จักออมเงินไม่ใช่แค่การเอาเงินใส่กระปุกนะคะ คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะว่ามันสร้างวินัยสร้างนิสัยการเงินที่ดีอื่นๆ ด้วยไม่ว่าจะเป็นข้อแรกเลย การที่ทำให้เขาเนี่ยรู้จักเป็นคนที่อดทนรอคอยค่ะ เพราะเขาต้องค่อยๆออมเงินไปเรื่อยๆค่ะ ข้อ2ค่ะข้อ2ค่ะทำให้เขาเป็นคนที่รู้จักตัดสินใจ แล้วก็วางแผนได้เป็นอย่างดี เพราะเขาจะต้องตัดสินใจว่าเงินที่เขาออมได้เนี่ยเขาจะเอามันไปทำอะไรดีให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ข้อ3ค่ะเขาจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ เพราะเขาจะรู้จักคุณค่าของการออม รู้ว่าเขาสามารถทำได้ออมเงินได้สำเร็จค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะเป็นการปลูกฝังนิสัยที่ดีให้เขาค่ะ ถ้าเขาไม่มีนิสัยทางการเงินที่ดีเนี่ย มันจะเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ทำให้พ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องคอยช่วยเหลือทางการเงินลูกไม่ว่าจะเป็นช่วยลูกจ่ายหนี้เรื่องบ้านเรื่องรถ ช่วยดูแลครอบครัวของเขาหรือแม้แต่จ่ายหนี้บัตรเครดิตที่เขาใช้เงินเกินตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยจะต้องลำบากไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะ ถ้าเราไม่สอนนิสัยการเงินที่ดีให้กับลูกของเรา เพราะฉะนั้นค่ะจำนวนเงินในกระปุกของลูกในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของตัวคุณพ่อคุณแม่เองได้ว่าเราจะมีอนาคตที่แก่ไปแบบสบายหรือว่าแก่ไปแบบยังต้องดูแลลูกไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตอีกค่ะและถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนเนี่ยอยากจะเริ่มสอนการเงินลูกแต่ไม่แน่ใจว่าจะสอนยังไงดีครูเก๋มีอีบุ๊กค่ะ ซึ่งช่วยสอนเรื่องการเงินให้ลูกฉลาดทางการเงินค่ะ ซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้จะเป็นบทเรียนอย่างง่ายๆ แบ่งตามช่วงอายุของลูกค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสอนลูกผ่านชีวิตประจำวันเป็นกิจกรรมที่แนะนำยกตัวอย่างอย่างง่าย ๆ และใช้ได้จริงค่ะ แล้วก็จะเริ่มสอนตั้งแต่เรื่องการปลูกฝังทัศนคติที่ดีให้พ่อแม่ไปจนถึงเรื่องการออมการตั้งเป้าหมายจนไปถึงเรื่องการเริ่มลงทุนในอายุต่างๆ ค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยสอนลูกได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็นคู่มือที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยมีความมั่นใจในการสอนลูกเรื่องการเงินมากขึ้นค่ะ ถ้าใครสนใจทัก inbox ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามครูเก๋ MoneyMom ด้วยค่ะ